กับบ่าวเอ็ดของเฮามื้อนี้ตะลุยตลาดแตกตี 5 ประมาณตี 5 ครึ่งพี่น้อง เบิ่งกล้องมันคือแจ้งซื่อๆ แต่ว่าคันแย่งไปจังซี่ก็คือแจ้ง แต่บ่แจ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ใบกู
โอ้โห แบ่งพันเลยวะ
ใบแบ่งพันบ่
มันตัว
ต้ม ยัง 100 อยู่ ยังให้อยู่ 100 ซี้น ซี้นสันบักยาวบักใหญ่ สันบักยาวบักใหญ่พี่น้อง เบิ่งเอา งัวใหญ่แนวนี้
งัวใหญ่
แม่น งัวใหญ่ซี้นงาม เอางัวใหญ่ซี้นสีแดงๆ จังซี่เนาะ แบบซ้ำๆ โอ้ เด็ดพี่น้อง
แซ่บครับ
จุ นี่ จุ พี่น้อง จุ ย่าง
ผมมักงัวน้อย
เขาบ่ที่ปีนี้เนาะ
เมื่อตั้งปี
30 กีบ ผ้าขี้ริ้วตับ ดังเขิงคันแท่นา เนื้อลาย เนื้อโครง จวดจัดไป มานตะเช้าเลยพี่น้อง บ๊วยมาวางปุ๊บ ลูกพี่ใหญ่เราก็มาจัดเลย เอาไปยังลูกพี่ เอาไปเฮ็ดกินผู้เดียวนี่บ่
ซี้นหลอด ซี้นหลอด
เอาไปเฮ็ดซี้นหลอด ของดีๆ เอาไปเฮ็ดซี้นหลอด โอ้ย พี่น้อง จุ ตัวลูกพี่ เอาไป อันนี้มาแต่ตี 3 เลยนี่ บ่าวมีเห็นตะกอนหมู่พุ่นพี่น้อง
มาก่อนหมู่ค่ะ
มาก่อนหมู่นะครับ คุณแม่ลาว ย่านพี่น้องเขาบ่ได้กิน เดี๋ยวไปเบิ่งให้บ่าวเอ็ดก่อน บ่าวเอ็ดว่าเขาเจ้ามาหุมอีหยังว่าซั่น ไป
ไปเบิ่ง
ฮะ โอ้โอ้ โอ้ย จะเฮ็ดจังได๋อ๋อ แสดงว่าเรามีสามีเป็นพระสังฆ์ พระสังฆ์สามารถเรียกกุ้งเรียกปลาได้ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องห่วงอันพระสังฆ์เสียไปไสในวรรณคดี แล้วมาอยู่นี่พี่น้อง
เอาให้ลาวสักก่อนก็ได้ เอา ภาษาใส่บาตรอยู่แล้ว
ของขอสองถุงเลย
ถ้วยเท่าไหร่นี่
ถ้วยละ 20
ถ้วยละ 20 กุ้งฝอย ถ้วยละ 20 ยังบ่เนาะพี่น้อง บ๊วยมาพวกเดินตลาดเขาเจ้าก็ฮู้แท้เด้ มาจ่อเบิ่งว่าสิมีอีหยังมาขาย บ๊วยโป่งลง เครื่องถังอะ
เหลือนิดเดียว
เครื่องถังเหลือนิดเดียว เจ้าสิเอาอยู่บ่ลูกพี่
เอาแล้วฮะ
โอ้ เอาคือกัน เอา โอ้ย ตาย เอาทางพุ่นก็เอา 20 บาท เดี๋ยวบ่าวเอ็ดเสียว่าถามบ่าวเอ็ดก่อน ถามบ่าวเอ็ด บ่าวมีพามาเลาะตลาดตอนตี 5 มาเบิ่งกัน มาตอนตี 5 เลยพี่น้อง อยากฮู้ว่าเพิ่นมีอิหยังเด็ดๆ เฮาเห็นไปแล้ว เอาอยู่ว่ากุ้ง เออ บ่าวเอ็ด กุ้งฝอย กุ้งฝอย บ่ กุ้งฝอยคนหุมถ้วยละ 20 พี่น้อง ก็มาตำตะเช้าคักแท้เจ้หลาน จะเอาเวลาใดตื่น
สวยแต่ว่าบ่ทัน
ตำใส่หยัง ปลาบ่
ปลาอีอ่าง
ตำใส่ป่นปลาพี่น้อง ตำบักหนุน ตำปลาบ่ดี โอ้ จุกๆ เนาะลาวเนาะ ขึ้นกำไรค่าช่วงปีใหม่เป็นโปรพี่น้องผม โปรช่วงปีใหม่ ใส่ปลาจุกๆ บักหมี่หน่อยๆ อีหยังล่ะเกษตรนักสู้
นี่เด้เกษตรนักสู้
โคโยตี้กุ้ง โอ้นี่เกษตรนักสู้เหมือนเดิมคือเก่าโอ้ยอัน ที่บ้ามีไปรีวิวร้านไอเย็นตาโฟนะ ควรจะมาเอาผักบุ้งนี่เด้อครับเด้อนี่ถือของเกษตรนักสู้นี่ โอ้สุดอีหลีว่ะตำตะเสาเลย แม่มาลีทอง เจ๊ เอาไว้ศพหนึ่งนี่เด้อตำแล้ว ของแบกกระดินได้ไต้หมอแบดเอาอ่ะลองมึงที่ ได้ไต้หมอแบดเอาพี่น้อง พูดนะทุกเช้าวันอังคารเนาะพอเตืองเนาะ สิพ่อพอเตืองปิ่งไก่ซอยเมียอยู่นี่แหละพี่น้อง พ่อพอเตืองปิ่งไก่ซอยเมียทุกเช้าวันอังคาร ทุกอาทิตย์บ่มีมือหยุด ทุกอาทิตย์บ่ได้หยุดมายามมื้อเช้าพ่อยามมื้อเช้ามาตีสามพ่อตีสามมาตีสี่พ่อตีสี่ครับผมมาตีห้าพ่อตีห้า เจอกันแน่นอนก็ตลาดเช้าบันสังสร้างบันสังสร้างตำบลไผ่อำเภอไซมูลจังหวัดยโสธร บันสังสร้างตำบลไผ่อำเภอไซมูลจังหวัดยโสธรพ่อค้าแม่ขายสนใจเข้ามาได้ ลูกค้านั่นบ่อึดดอกกำลังซื้อบ้านอันนี้หลายคือหยังนี่งัวเป็นตัวมาเพิ่นยังซื้ออยู่ อะอุ้ยตาย ยังเห็นเลาะตลาด เลาะมองหันมองนี่อยู่พี่น้อง เจ้าแม่คอนเทนต์ตัวนี้ ข่อยไปพ้อสุดคริสต์มาสดีๆข่อยว่ามันสิเข้ากับเมนูเด้อยู่นานาพันธ์เด้อบ่น่าจะแพง
ที่
แม่น
โอ้ยบ่ได้เลาะ
เมนูไปเอามาเฮ็ดคอนเทนต์ข่อยว่า
เออคืออยู่
สุดปังแน่นอน น่าจะเข้ากับสไตล์เมนูพี่น้องผมอันนี้หมูน้อยหมูใหญ่
หมูน้อย
หมูน้อย ซ่ากะท่าน ซ่าบ่ท่านกันมาเร็วยังสีท่านเด้เบิดไว้เถอะดิ บ้ามีบอกเลย เสียผ้า บ่ถามเราก็ต้องมีแน่นอนเสียกันหนาวผู้เฒ่า นั่น พูดนะ250ทุกตัว มีแต่ตัวงามๆต้องมาตำพี่น้อง สวยงามเป็นอย่างยิ่งเด้อเสียกันหนาวผู้เฒ่า อันคุณแม่อยู่โคกกลางบอกว่ารีวิวบ้ามีเบิ่งแล้วเบิ่งหุ่นเราแล้ว เบิ่งใส่กันแล้ว อุ้ยหอมบักอันนี้แท้ว อุ้ยกินตลบอบอวนพี่น้องผมเขา หอมตลบอบอวน ผู้แรกก็มา ไม่อันนี้ทอดเรียบร้อยแล้วไม่ใช่วิว หมกไก่หมกบักเอบหมกใหญ่ๆเบิดข้าวเดียวเบิดนี่ปิ้งบ่ทันกันแน่นอนพี่น้องผม เขาจี้จี้ไม่ไหมอันนี้ก้อนพิเศษบ่ไหมค่ะ เบิ่งใส่ใส่กันตี้พี่น้อง
มันจี้บ่ใส่อันบ่ใส่ไข่อันนั้น
โอ้มันจี้บ่ใส่ไข่จี้แบบนี้ให้แน่วางสิบ่ครับ
แม่นจี้ธรรมชาติ
จี้ธรรมชาติพี่น้องผม บังข้าวหลามกับของไอ้แม่ป้าเนาะ บังข้าวหลาม มาเด้อหนาวๆนี่ ส่วนข้าเป็นของแม่เป้ผักซี่เป็นของแม่เป้เว้าเพื่อนว่าอันนี้เราปลูกเองบ่อึดเทั้งซื้อเทั้งแถมเทั้งขายเทั้งแถมพี่น้องซุปบักหนุน
งามพร้อมไร้สารปลอดสาร200
ซุปบักหนุน
ซุปบักมี่
ตำกันกับเบิดคือเก่าครับ
ว่าสิซุป
ผมกล้าเว้ามีสามเจ้ากับเบิดเนาะ
กินบ่
ครับ
ว่าสิเจ้าอีหมี่มาซุปมันแล้วบ่มีต้น ต้นบักมี่
ก็เลยเป็นต้นบักมี่ อีหมี่บ่มี
บ่
ครับผม จ่ายค่าแรงพ่อบ้านจังไดล่ะ
จ่ายเป็นดอก
จ่ายเป็นดอก ขึ้นละดอกสองดอกพี่น้อง
จ่ายแต่ดอกบ่จ่ายต้น
จ่ายแต่ดอกบ่จ่ายต้นพี่น้องผม เบิดแล้วบ่กุ้งวางหันคนหุ่มๆไปไสเบิดบ่แม่นเบิดแล้วว่ะ คนมาหุ่มบ่เซาเดี๋ยวมันก็เบิดกันซ้ำนี่ มันบ่พอเด้ครับผม เขาเจ้ามาใส่บาตรนี่อ่อนซ้อนกุ้งเครื่องกะละมังมังหันพี่น้อง
นอนแอดแลด
นั่น
ถ้วยละยี่ลูก
อ่ะ ไปพี่น้อง แบกกระดินก็มา สามศพ 50 คือเก่าแม่นบ่ครับแม่ค้านี่ เอ้เลยอยู่พี่น้องหิมะเอา ใส่มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ฮะ อันนี้ฮอกกะลง อันนี้ฮอกกะลง
ค่ะ อันนี้ฮอกกะลง
อีหยังล่ะ
กบจ้ะ กบ
กบ
ไงจ้ะ
ให้ฟ้าวมา พระบ่ทันบิณฑบาตดอกพี่น้องผมนี่ มันตี 5 กว่าอยู่ ฟ้าวมากวนสิใส่บาตร กบธรรมชาติ กบ เขาเอิ้นว่ากบถืกตุ้ม ศพละ 100
หากบ
ศพละ 100 พี่น้องผม
เลี้ยงงัว ไปหากบไง
โอ้ กบไงบ่
แม่นจ้ะ
เอากะมัด บู๊ย หากบไงได้หลายขนาดนี้ ข่อยละเงิด ข่อยก็ว่าแม่นถืกตุ้ม โอ้ย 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 ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นพี่น้องกับกบดินี่ เราฮู้หม่องอยู่หม่องไปมัน อ่ะ มาตำกันได้พี่น้องผม ตั้งแต่ตี 4 เป็นต้นไปทุกเช้าวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านบ่าวมี บ้านสร้าง ตำบลไผ่ทรายมูล ยโสธรพี่น้อง พี่น้องสิมาพ้อตลาดดีๆ แนวนี้ มีทุกอย่างให้เลือกสรรพี่น้อง ผมอยากได้หยังก็ได้ แล้วเราว่าเอาหนึ่งศพ เอาศพหนึ่ง ให้คุณแม่มาลีทอง ติดใจซุปบักมี่เจ้ล้านแห้ง หมกอีหยังเจ้น้อย หน่อไม้อีกแล้ว หน่อไม้สด หน่อไม้สด
จ้า
บ่สดแล้วบ่หมกเลยพี่น้อง แค่ไปสับมาแล้วถิ่มไว้จัก 20 นาทีแล้วก็ยังบ่หมกอยู่แล้วว่ามันเก่าแล้ว แล้วสไตล์ของเราหรือเอาหม้อไปหมกคากอไผ่อะ ลองเบิ่งติ มันสดปอกอยู่หั่น สับอยู่หั่นเลย ครับผม ครับผม
ไขมันตัวละ
แม่น นี่ 10 บาท มีเงิน 20 บาทก็ได้กินทั้งสองอย่าง เอาไว้ก่อนครับ เดี๋ยวผมย่างมาเอาครับผม รอก่อน ถือไปถือมาก็ไปวางไว้หั่นไว้นี่ ก็มันสิจำบ่ได้ นี่เขาเอิ้นข้าวหัวหงอก หรือภาษาไทยเอิ้นอีหยังบุนี่
ต้มคลุก
ข้าวต้มคลุก ข้าวหัว
ต้มคลุก
ข้าวหัวหงอก ข้าวหัวหงอก
นรกแฮงบุญมี เราว่าเห็นแต่บักบุญมีบัดขายตลาด บัดให้หลักกูคือเห็นมันจักเที่ยวซั่นเราว่า
เห็นแล้วเป็นผู้จังซี่
เราเอ้ย เห็นแล้วเด้อ
เพิ่นคือเก่าล่ะครับ บ่แก่บ่เฒ่าดอกครับ 30 ปีเป็นจังได๋ เดี๋ยวนี้ 30 ปีต่อมาก็เป็นจังซั่นพี่น้อง
เห็นแต่ว่าขาเหล็กเราว่ามัน
<laughs> กับปู ครับ กับปู เดี๋ยวสิมาถ่ายสั้นๆ อยู่ อันนี้เฮ็ดลงแอปแดง กับปู คุณแม่พาก้นคือหยังนี่
ก้นค่ะ
ก็มาดูกับแค่พี่น้อง
เอาใหญ่
ก้นปูหินมันบ่เลอะ มันบ่ตื้นเด้ มันเลิกเด้
โอ้ย ก็ตัวเลิก ตัวเลิก ตัวบ่เลิกล่ะ
คนไม่ได้มันลึก ถ้าเขามาขายซื้อเลย
อ่อมกบเนาะแม่พา อ่อมกบธรรมชาตินะ รุ่นพวกนี้บ่มีคำว่าอ่อมกบแบบกบเลี้ยง พู้น ใหม่ๆ
บ่เคยมีเลี้ยง
ใหม่ๆ ขัวใส่หนู ผู้ใดได้หนูก็ไปขัวใส่ อันนี้อ๋อปูเนาะครับ คันเดาบ่ผิด อ๋อปูคุณแม่หนู ขัวหนูบ่มีเด้
หน่อไม้สด
แล้วก็
ปิ้งเนื้อ
หมกหน่อไม้สด ปิ้งซี้นหลอด ได้สุดจัด
ต้มผักบัวสด
ปิ้งซี้นหลอดประมาณ 20 บาทอะ
20 บาทจ้ะ
20 บาทได้หีบบักใหญ่เด้ พอซื้อกินอยู่เด้ อิ่ม อิ่มเด้พี่น้อง เฮ็ดปิ้งได้งามพร้อมเด้นี่
ซื้อเนื้อสดบ่กล้าซื้อแล้ว บ่กล้าขายแล้ว
ครับ
20
ครับ ปูอีกแล้ว เอาคนหาปูนี่ก็มาหาเก่งครับพี่น้อง ครับ ครับผม เอา นี่ก็มีปูดินี่ คันเดาบ่ผิด จ้า ปูอีก
ปูอีก
ชาติที่แล้วหมู่เจ้าเป็นหมู่กับปูบ่ คือจั่งใด
ไม่รู้
ก็มาคือหาปูเก่งแท้พี่น้อง พอดีดองซ้ำนี่มีแต่สิเอาไปให้หนูนั่นแหละ
ได้ก็ดอง
โอ้ ดองแบบดองแล้วก็มี คันผู้ใดบ่สนใจซุปบักมี่แบบซุปสดๆ ของเจ๊ล้านมาเอานี่ <laughs> เอาไปซุปเองกับความพึงพอใจ กูอยากต้มปลาเองว่าซั่น ปลากูได้มาจัดไปพี่น้อง บักมี่เรามี
จ้า
แซ่บที่สุดในโลกแล้ว ข้าวมันไก่เจ้านี่ ในย่านนี้สู้เราบ่ได้จักคนพี่น้อง เว้าก็เว้าเลย เดี๋ยวก็เบิดนี่ บ่าวมีมาบ่ทันจักเทื่อพี่น้อง ใจสิขาดสิหลุด เบิ่งตี้ล่ะ เบิ่งตี้ล่ะ หมู ข่อยบอกเลยว่า บ่เกินชั่วโมงครึ่งเรียบร้อย สุดจัดปัด หมูตัวนี้ประมาณ 83 โลนิดๆ กับ 2-3 กรัมพี่น้อง นิดๆ สั่งมามื้อเช้านี้แล้วว่า ฆ่าแล้วก็มา คันพี่น้องบ่เคยเห็นหมูเต้น ซี้นเต้นเต้น เดี๋ยวบ่าวมีสิเอามาให้เบิ่ง ให้เราซอยเขียงก่อน จัดไปจวดจาดบาดคำ เอ้า เฮาย่างไปไสมาไสแล้วนี่ เอ้า เอ้า คราวเดียว 10 กว่านาที กูย่างไปไสมาไสวะ เดี๋ยว หลงสาวพี่น้องผม ไปยามไปบ่วง บ่ถืกดอก ป๋ามียามตาฟังของเจ้าของบ่ถืก มีแต่หนูน้อย
ใส่ไปสองหม่อง
ใส่สองหลังบ่
สองหม่อง
เห็นมันแล่น เห็นมันแล่นนำกว่าคาอยู่ แต่ว่ายิงบ่ทัน เออ แต่หนูน้อยสองตัวอยู่เนี่ย ยิงเอาอยู่นี่ ทอดใหม่ๆ พี่น้องผม ทอดใหม่ๆ เอ๊ะ ว่ามีหยังไปไสมาไสเนี่ยวะ เดี๋ยว หลงสาว บ่ได้แก้ บ่ได้ถอน เดี๋ยว เดี๋ยว ย่างไปไสวะ ข่อยย่างมานี่เหรอวะพ่อเตือง
หาเนี่ยมาตอนแปดรอบแล้ว
แปดรอบพะนะ โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้นะพี่น้อง แปดรอบพะนะ เอา เอ๊ะ มีไทยแล้วบ่ อ่ะ สรุปก็มาโลดพี่น้อง เอากระบอกพิกัดแล้วเนาะครับ ต่อไปนี้ตลาดนี้บ่าวมีบอกสิยาวไปสุดตีนบ้าน ฝั่งทางนี้ก็สิไปสุดพุ้น ฝั่งทางนี้ก็สิไปสุดหน้าโรงเรียน ฝั่งทางนี้ก็สิไปสุดทางผีปราสาทพุ้นล่ะพี่น้อง มันสิยิ่งใหญ่ขนาดนั้นล่ะ เชื่อบ่าวมีเลย เออ ตลาดนี้บ่ใหญ่ มันสิบ่มีตลาดใดยิ่งใหญ่ไปกว่านี้อีกแล้ว มันใหญ่ไปทุกอาทิตย์ พ่อค้าแม่ขายหลายทุกอาทิตย์ นี่เห็นบ่คุณแม่ ผู้อื่นบ่มี เรามีเด้นี่ จวดจัดไป นี่ นี่ที่เด็ดของเรา ส้มขี้ปลา ส้มปลาน้อย
จ้า จ้า
โอ้ บ่สั่งไว้บ่ยังอีหลีเด้แม่ค้า
แม่นล่ะ บ่เห็นเด้
ครับ ครับ เฮาก็มาสุดกันอยู่นี่เนาะ กับบ่าวเอ็ดเหมือนเดิมคือเก่า อยู่ตัวแล้วบาดนี้ เออ เพิ่นจัดร้านเรียบร้อย เฮาก็มาใกล้ได้ ครับ ได้ยินข่าวว่า 40 พูนสวัสดิ์ที่ต้อนรับโค้ชใหม่ แม่นอยู่ เพิ่นยิ้มเป้ยๆ พี่น้องผม เอาไป ผู้ใดอยากได้มาเอา ซ้ำนี่พี่น้องผม เจ๊เขียว เจ๊เขียวคนโก้ ใช่ก็ครับ ข้อหยัง จังหวะเด้อ ผมก็หยิบใส่ ผมสิไปขั่ว ผมสิไปขั่ว อ่ะ พี่น้องผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ เจอกันบ้านหนองช้าง ทุกเช้าวันอังคาร ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร หีบมาตำกันพี่น้อง ทุกเช้าวันอังคาร บ่ผิดหวังแน่นอน คันอยากให้ดี คันอยากพ้อของแปลกๆ ที่แบบว่าหากินยาก พ่อค้าแม่ขายลูกค้าเขาแล่นหุ้มกันกะ ให้มาประมาณตี 4 ครึ่ง อย่าเกินตี 5 คันซั่นมันสิเบิดก่อนน่ะนะ ของดี